4.5 ล้านวิวคุณผู้ชม
โอ้ แล้วคน
กับคลิปนี้
เร็ว เป็นการโอนถ่ายข้อมูลซึ่งกันและกัน
อ่ะ เอาจริงๆ เอาความในใจคุณผู้ชมเลยเดาเอา นั่งท่าเนี้ยป้องปากแบบเนี้ย เรื่องที่คุยเรื่องอะไร
มาตามกระแสเวลาประเทศไทยตอนนี้ 9 นาฬิกาจุด 28 นาที ข่าวคราวโลกกระแสโซเชียลของเราไม่พลาดนะครับ คลิปดี คลิปดัง คลิปเด็ด คลิปกระแส คลิปไหนที่เป็นไวรัลเราพยายามจะขมวดนำมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ วันนี้เป็นข่าวคราวเกี่ยวกับช่องดีคลิปดังคลิปเด็ดนะครับ แม่รู้ไหมครับว่าคลิปผู้ใหญ่สองคน ผู้หญิงสองคนนั่งป้องปากและนั่งคุยกันริมถนนนี้นะครับ เป็นคลิปกระแส 4 ล้านกว่าวิว โอ้โห ใช่แล้วครับ ท่านฟังไม่ผิดหรอกนะครับ เป็นคลิปที่กระแสไวรัลนะครับ 4 ล้านกว่าวิว คลิปสั้นๆ นะครับ จากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จากนะครับ ชาวบ้าน แอบถ่าย ไม่ใช่แอบถ่ายสินะครับ แหม เดินผ่านหน้าบ้านแล้วมานั่งคุยกันเม้าท์มอยกันข้างถนนแบบนี้ ไม่สนความร้อน ไม่สนบริบทโดยหลังโดยรวมโดยทั่วไปนะครับ คิดว่าเขาจะคุยกันเรื่องอะไรเอ่ย คิดถึงกันมานาน เป็นเพื่อนไม่เจอกันมานาน หรือว่าเม้าท์มอยชาวบ้านหรือว่าครับ ในแบบฉบับของป้าข้างบ้าน แน่นอนคลิปแบบนี้มาก็ต้องตามกระแสนะครับ เอาความคิดเห็นมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เราทำคลิปแทบตายนะครับ คลิปหลักหมื่นหลักแสนแทบจะไม่เห็น แต่คุณป้านั่งเม้าท์มอยกันข้างถนนแบบเนี้ยนะครับ ทำไปได้ 4 ล้านกว่าวิว โอ้โห ตบมือให้จริงๆ สำหรับคนถ่าย <laughs> แหม มันก็ไม่ได้เจอบ่อยนะ เหตุการณ์อะไรยังไงกันแบบนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูความคิดเห็นกันเลยนะครับ 80 ความคิดเห็นภายในไม่กี่นาที ใช้คำว่าไม่กี่นาทีนะครับ เท่าที่ดูนะ ณ ตอนนี้ เพราะว่ารายการนี้ออนตอนเช้าเนาะนะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้าง คลิปนี้เป็นคลิปนะครับ ความบันเทิงนะครับ อย่าซีเรียส อย่าเครียดจัดนะครับ คนที่หนึ่งว่ากำลังคุยกันเรื่องจะทำยังไงจะได้เงินส่งค่าเทอมลูก โอ้โห เขาปรึกษากันดีๆ นะครับ ไม่ใช่ปรึกษากันแบบเม้าท์มอยคนข้างบ้านนะ แหม มองบริบทป้านะครับ ในมุมบวกด้วย ไม่มีป้าไม่มีโจร รู้ทุกเรื่องขอบคุณ เป็นกล้องวงจรปิด โอ้โห ใช่แล้วครับ บางคนบอกว่าคุณป้าข้างบ้านยิ่งกว่าวงจรปิด เพราะว่าวงจรปิดมันใส่ความรู้สึกไม่ได้นะครับ แม้สีหน้าท่าทางบริบทนะครับ ความรู้สึกไม่เท่าป้าข้างบ้านนะครับ แต่ใช้งานให้ถูกต้องก็แล้วกันนะครับ ความคิดเห็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ โซเชียล คนต่อไปบอกว่า อาจจะนั่งคุยเรื่องงานการกันก็ได้ แหม <laughs> ในคลิปบริบทอาจว่าไปดูกันเม้าท์มอยเรื่องป้า เรื่องคนข้างบ้านอะไรยังไงกันหรือเปล่านะครับ เขาจะเม้าท์มอยกันในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็เป็นไปได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เป็นแบบนี้โลกทั่วโลก <laughs> ฮ่าฮ่า นะครับ มันก็ไม่ใช่ทั่วโลกเนาะนะครับ แต่ว่ามันมีเยอะในสังคมก็แบบนั้นเองนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องส่วนมากก็ ใช้คำว่ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกกันเยอะมากครับ เรื่องข้างบ้านล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้คุณปู่สุพรนะครับ บอกว่าเรื่องข้างบ้านแหมประสบการณ์บ่อยนะสิ ความคิดเห็นท่านต่อไปจากคุณพีรพัฒน์บอกว่ากล้องวงจรชิดซ้ายใช่ครับผมแหม กล้องวงจรเนี่ยมันไม่สามารถเคลื่อนที่และเดินไปได้นะครับ บางทีสถานการณ์มันเกิดจากจุดนั้นนะครับ เคลื่อนไปอีกจุดนั้นแต่นะครับ คุณป้าข้างบ้านสามารถเคลื่อนที่เคลื่อนจุดกระชิดนะครับแหมเล่าบรรยายเป็นฉากๆได้นะครับ บริบทได้ เล่าแสดงความอารมณ์และความรู้สึกได้แหม ความคิดเห็นต่อไปวงการนี้ <laughs> เข้าแล้วออกยาก ใช่ไหมนะครับ คุณสายลมใต้ปีกบอกว่าวงการนี้เข้าได้ออกยาก จริงหรือเปล่า ขำคนถ่ายเนี่ยนะครับ ถ่ายไปด้วยนะครับ หัวเราะไปด้วยนะครับ บริบทก็ดูสิครับคุณป้าแดดร้อนก็ร้อนนะครับ เจอกันข้างทาง จะไปเมาส์มอยกันใต้ต้นไม้หรือว่าในบ้านอะไรยังไงกันก็ได้ แต่นะครับเลือกที่จะนั่งลงและคุยกันข้างถนนแบบนี้นะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปบอกว่าโอ้ยลูกบ้านไหนเนาะเป็นผู้โชคดีที่มีป้าเขาพูดถึง นะครับแหมเขาอาจจะปรึกษาเรื่อง กองทุนเงินกู้หรือว่าเงินชราภาพที่กำลังจะได้รับก็เป็นไปได้นะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปบอกว่าคำลงท้ายอย่าไปบอกใคร ละนะ ก็อย่าไปบอกใครแล้วนะก็สุดท้ายเสร็จทุกรายนะครับ สุดท้ายก็ไปบอกใครก็บอกว่าอย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครสุดท้ายก็เป็นเรื่องราวกันจนได้นะเรื่องชาวบ้านแน่นอน <laughs> แหมอารมณ์ดีจังเลยนะครับ ถึงแดดจะร้อนแต่เรื่องชาวบ้านร้อนกว่าโอ้โหคำนี้คำคมจริงๆนะครับถึงแดดจะร้อนแต่เรื่องชาวบ้านร้อนกว่าแน่นอนจริงๆ เออยายสายสูนะครับอาจจะเห็นว่าเป็นยายของใครแบบนี้ครับ CCTV แหมกล้องวงจรปิด CCTV เข้าได้นะครับแบรนด์พรีเซนเตอร์ ก็อย่างที่บอกนะครับคลิปสั้นๆแบบเนี้ยผู้ชม4ล้านกว่าวิวโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงแม่ฟีด TikTok สุดยอดจริงๆนะครับ แรกๆยืนคุยหลังๆไม่ไหวนั่งคุยเถอะแดดร้อนช่างมันใช่ แรกๆนะครับอาจจะยืนคุยนะครับแล้วก็ปวดแข้งปวดขาตามอายุตาม สังขารนะครับแหมเรามาเห็นตอนปลายนะ กำลังถ่ายข้อมูลย้ายที่ไม่ได้เลย <laughs> เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนมือถือเอามาสแกนถ่ายข้อมูลนะครับจากประสบการณ์ที่ไปเจอมานะครับจากบ้านเหนือนะครับไปเล่าสู่บ้านใต้จากบ้านใต้ไปเล่าสู่บ้านเหนือนะครับหัวบ้านไปเล่าหางบ้านหางบ้านไปเล่าหัวบ้านนะครับ MVP อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง น่าจะเป็นพม่าค่ะ โอ้โห ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันไกลนะครับ ทั้งวัน <laughs> อ๋อเหตุการณ์แบบนี้นะครับ อาจจะนั่งคุยกันทั้งวันก็เป็นไปได้นะครับ ลูกผัวรอทำกับข้าวอยู่บ้าน โอ้โหดูสิครับ กับข้าวยังติดมือคามืออยู่นะครับ ลูกผัวจะทานไม่ทานไม่รู้ขอเมาท์มอยกันก่อน โอ้โหความคิดเห็นเยอะมากส่วนมากก็มาหัวเราะนะครับอีโมนะครับเราพยายามจะเก็บโมเมนต์บางทีบริบทนะครับ คือมันอาจจะไม่ครอบคลุมเนาะนะครับ ผมมาอ่านคอมเมนต์เนี่ยนะครับมันวิสัยทัศน์กว้างดีนะครับ เรียกมาในร่มก่อนค่อยนะครับ แล้วค่อยเมาส์ประมาณเนี้ยนะครับ เรื่องของชาวบ้านกำลังนินทาผัวโอ้เป็นไปได้นะครับแม่กำลังนินทาผัวก็เป็นไปได้โอ้โหความคิดเห็นท่านนี้ นักสืบข้างบ้าน เป็นอะไรนะครับ คุณป้าข้างบ้านนี่ยังแรงเนาะนะครับ แต่คำว่านักสืบข้างบ้าน ผมว่าโอ้โหเป็นการได้รับเกียรติอย่างมากนะครับ นักสืบข้างบ้านนะครับ แล้วดูได้ไงว่าเขานินทาเรื่องชาวบ้าน บางทีแกอาจจะเล่าเรื่องสุภาพของกันและกันค่อยฟังก็เป็นได้ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็เป็นไปได้ อาจจะไม่นินทาก็ได้นะครับ อาจจะมาเม้ามอยบอกว่า โอ้เมื่อวานเนี่ยนะครับ ไปกินน้ำส้มมาอร่อยจังเลย ฉันก็เพิ่งไปกินสุกี้ยากิมาอู้อร่อยอยู่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับ จากบริบทแล้วก็ดูบริบทแล้วก็ดูคุยกันถูกปากถูกคอเมามันนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าคุยกันไม่ถูกปากถูกคอ ร้อนร้อนก็ต้องกระแตกกระจัดกระจายแล้วนะครับ นึกถึงภาพตอนแก่เป็นแบบนี้เลยแม่คุณเนาะคุณเนาะนะครับ เขาต้องมาทานิน <laughs> เรื่องชาวบ้านไม่ใช่นินทาและเป็นทานินนะศัพท์ตอนนี้มันก็แปลกๆนะคำผวนก็มาใช้ได้แต่พวกเราก็เข้าใจนะทานินนินทาอะไรมันแดดเป็นแดดอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวข้อมูลคลาดเคลื่อน <laughs> แหม อันนี้ออกแบบ hardcore นะครับอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวข้อมูลคลาดเคลื่อนแหมผมชอบนะครับคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆประเภทนี้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันแบบหลากหลายนะครับ เชิงบวกบ้าง เชิงลบบ้าง เป็นกลางบ้างนะครับ กับข้าวคงไม่ได้ทำ <laughs>